สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล REVO LEAGUE คัพ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดเหมือนเช่นเคยครับ เป็นการพบกันนะครับระหว่าง Bangkok FC เจ้าบ้าน พบกับทีมสมุทรปราการซิตี้ ผู้รักษาประตูเป็นยานสิทธิ์สุขเจริญครับ แนวรับ สี่ คนประกอบไปด้วยพงศกรสตาร์เช็ค ภูบดีบัวงาม สุปกรณ์นุชวิจิตรและที่ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูรัชพลน้ำทองมาเยือนถิ่นเก่า แนวรับ สี่ คนครับกองจับมาที่รัชพลน้ำทองวันนี้ได้โอกาสลงเป็นมือหนึ่งนะครับ กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่ง เกมเริ่มนะครับ Bangkok FC เป็นฝ่ายเริ่มเกม เทโรศาสนะเพื่อนตำรวจนะครับชัยนาทแล้วจังหวะนี้สมุทรปราการเปิดหักเข้ามาสกัดไม่ดีแล้วยิงโอ้โหพลาดตั้งแต่นาทีแรกเลยครับ แนวรับของเจ้าถิ่น
เอาขอไปครับสิบเก้าครับ
ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะทำเกมขึ้นมา
สิบเก้านะครับเปโตรลูก้าสมุทรปราการซิตี้ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ
เนี่ยครับขึ้นเกมมาทางด้านซ้ายครับ เดชาสะอาดโฉมครับกึ่งยิงกึ่งผ่านหักข้อเข้ามาครับ แนวรับสกัดบอลโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ บอลเนี่ยลึกไปถึง เปตูเลก้าครับ แปรจ่อๆแบบนี้ ไม่มีอะไรจะ วุฒิชัยเปิดหมามงเต็มหัวแล้ว โอ้โห ไม่เข้ากรอบ กันอีกครั้งครับว่าใครเป็นคนมงครับ เปิดเข้าจุดดีมากครับ วุฒิชัยรูปสูง โอ้บอลเนี่ยลอยไปเข้าจุดโฟกัสเลยนะครับ โอ้ได้โถมมงเน้นเน้นเน้นๆเลยนะครับ น่าจะเป็นสุปกรณ์นุชวิจิตรครับที่มงจังหวะนี้ จ่ายออกทางด้านขวา จับแล้วเปิดมาเสาแรก เอ้าแล้วอืมเรียบร้อยแล้วครับ เปตูเรก้าครับโดนไปสองประตูแล้วครับ ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะที่โชชิโมจิครับ ออกบอลไปทางด้านขวาครับ เปิดเข้ามาครับ ผมไม่มีใคร ประกบเปตูเรก้าเลยครับ นี่ครับ สอดมามงแบบนี้ ไม่เหลือแล้วครับ จ่อจออีกแล้วครับ จ่ายขึ้นหน้ามาเอาบอลมาถึงดาวด้า ดาวด้าบอตูมาคนเดียวครับดาวด้าต้องยิงเองแล้วครับแปรจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟครับแต่รัชพลน้ำทองยังทิ้งตัวปัดไว้ได้นี่ครับยิงหัวเกือกเลยนะครับ วรากรพลิกมาได้สวย จ่ายตามช่องโชว์โชว์เปิดไปเสาสองมงจนคานยังไม่พ้นอันตรายครับบางกอกดูจังหวะ ได้ลุ้นประตูอีกครั้งครับของทีมเยือนโชชิมุจิมองแล้วครับมองแล้วก็เปิดแบบปั่นๆไปที่เสาสองครับ โอ้เปิดไปแม่นมากเลยครับให้กับนนทพัฒน์ครับโชประมุงจังหวะนี้บอลย้อยๆแล้วก็ชนคานครับ บอลมาถึงเลก้าเลก้ายังพลิกไม่ได้ดึงจังหวะรอเพื่อนเปลี่ยนแกนออกไปทางด้านขวารัชดะจับแล้วไหลมาให้กับโชโชเปิดยัดมาแล้วโดนสกัดไว้ได้ครับ กระชากขึ้นมาครับเป็นเกมโต้ภูทาน ภูทานภูทานมีพื้นที่นะครับหน้าประตูมีดาวด้าเปิดมาดาวด้าไปเอาแล้วครับประตู ความหวังของเจ้าถิ่นมาแล้วครับจากดาวด้าบอตูจะสนุกเร้าใจอีกครั้งครับดูกันอีกรอบครับ ภูทานกระชากมาครับแล้วมองแล้วครับมองเห็นดาวด้าเนี่ยเติมมาโล่งๆครับบรรจงแปรมาให้เลยนะครับ ดาวด้าก็มีหน้าที่เพียงแค่สกิดบอลให้มันเข้ากรอบประตูเท่านั้นครับ เอาละครับของเข้าซ้ายดึงเข้าขวาปั่นเจ้านี้ไปไหนไม่รู้ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ
ครับก็จบการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับสมุทรปราการซิตี้
เจ้าถิ่นบางกอกเอฟซีนะครับตามหลังสมุทรปราการซิตี้อยู่หนึ่งประตูต่อสองนะครับ
ยังนำ
เกมในครึ่งหลังเริ่มนะครับทีมเยือนสมุทรปราการเป็นฝ่ายได้เริ่มเกม แล้วจากนี้มีผู้เล่นเจ็บครับสมุทรปราการ ปะทะกับดาวด้าครับ บอลตกมาเข้าทางภูทานภูทานจี้วันชาติขวางอยู่ภูทานสะดุดบอลแต่ยังมาเข้าทางพดุงศักดิ์ยิงฉลับโอ้แล้วยังไปตรงตัวรัชพลครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะยิงของพดุงศักดิ์ เนี่ยครับบอลไปฉลับครับน่าจะไปฉลับศิรภพสะอาดเอี่ยมครับ แต่มันไม่เปลี่ยนทิศทางเยอะนะครับนนทพัฒน์นนทพัฒน์ตัดเข้าในนนทพัฒน์ รอเลก้าเติมมาตวัดยิง ดีครับไม่เข้ากรอบ
สโมสร
ดูจังหวะลุ้นประตูของเปตูเรก้าอีกครั้งครับพยายามยิงหักข้อให้เข้าเสาสองนะครับแต่หลุดกรอบออกไป ยานาซิตี้ก็พุ่งเช็คระยะอยู่แล้วนะครับ ปัญญวัฒน์หนุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วพดุงศักดิ์พักอกแล้วยังไงยิงโอ้ยติดเซฟซ้ำอีกครั้งหนึ่งเอ้าเรียบร้อยครับสองประตูต่อสองเอาจนได้ครับเจ้าถิ่นบางกอก เอฟ ซี
มาแล้วครับตอนนี้นะครับ
ดูอีกครั้งครับพดุงศักดิ์โพนาคยิงจังหวะแรกเนี่ยโดนไม่เต็มเท้านะครับไปติดเซฟ
คุณหมอได้แล้วครับ
แต่ราชพล เซฟและบอลไม่ไปไหนครับเข้าทางของพดุงศักดิ์อีกครั้งหนึ่ง ทิ้งตัวสไลด์เตะเข้ามาเลยครับแล้วก็เข้าประตูไป ปัญญวัฒน์วางยาวไม่ล้ำหน้าครับพดุงศักดิ์โพนาคหลุดมาอีกแล้วพดุงศักดิ์หน้าประตูมีตัวเติมกระดกมาให้ภูทานภูทานเข้าซ้ายแปะโอ้โหไม่เข้ากรอบ ครับ ดูกันอีกครั้งครับ พดุงศักดิ์โพนาคเนี่ยกระดกบอลมาเนี่ยน้ำน้ำหนักทิศทางเนี่ยโอ้โห ดีมากเลยครับ ภูทานกิ่งพานเล็งแล้วเล็งอีกแต่แปรออกหลุดเสา นนทพัฒน์ พยายามทำชิ่งกับเกียงไกรครับ แทงขึ้นหน้าไม่ได้ย้อนมาให้กับพงศกรพงศกรเปิดเข้าไปมงโอ้โหสอดมาพุ่งมงจังหวะนี้เข้าไปครับโชชิโมจิเอาละครับเหลือสิบนาทีสุดท้ายครับ ยังพอมีเวลาตามได้อีกครั้งครับ ดูอีกครั้งครับ เนี่ยครับเกรียงไกรคืนมาให้กับพงศกร ไม่มีใครขวางเลยครับพงศกรบรรจงเปิดไปเลยครับแล้วก็โชชิมาจิ สอดมามงแบบโล่งๆเลยครับ เอาไหมครับเวลายังพอมีครับ เอาไปออกบอลพลาด แต่อย่าไปแย่งบอลคืนมาได้นะครับ วิชยะ ปัญญวัฒน์หนุนมาบรูโน่จับแล้วพลิกยิงติดเซฟซ้ำได้ไหมเอาเรียบร้อยครับเอาเสมอจนได้ครับ เอาละครับแหมไม่ยอมง่ายๆครับ ดูอีกครั้งครับ โอ้ถ้า โอ้ ต้องชมจังหวะแรกเลยนะครับบรูโน่ซูซูกิเนี่ยจังหวะจับบอลลงเนี่ยสวยงามมากครับ จับซ้ายจับขวายิงซ้ายครับไปติดเซฟแล้วก็เป็นพดุงศักดิ์โพนาคซ้ำเข้าไปธนานัทตั้งป้อมแล้วหวดขึ้นมาไม่ผ่านวันชาติ พดุงศักดิ์หนุนไปให้กับบรรลือบรรลืองัดมาจังหวะนี้ไม่มีธงไม่มีธงแล้วทันไหมทันด้วยวิทยาไหลมามงเอาแล้วครับแซงจนได้สี่ประตูต่อสามจากบรูโน่ซูซูกิ
ของสกอร์
โอ้โหเหลือเชื่อครับเกมนี้
เก้า จูโต้
ดูจะเป็นเกมที่ไม่มีรสชาตินะครับ
บุรพา
แต่พอเล่นไปเล่นมารสชาติเริ่มกลมกล่อมครับ
ยี่สิบ
โอ้โหสนุกเร้าใจจริงๆเอาละครับเกมเหลือประมาณสามนาทีไม่รวมช่วงทดเจ็บ
ลูก้า เข้าเล่นแทนครับ
จะยันอยู่ไหมครับเจ้าทิน โอ้ทิ้งตัวพุ่งโหม่งจังหวะนี้สวยสดงดงามครับบรูโน่ซูซูกิ ถ้วยใบนี้นัดแรกรอบแรกเนี่ยเอาชนะ เอส ที เค นนทบุรีมาได้ห้าประตูต่อสองเขาก็ทำแฮตทริกมาแล้วนะครับ เอ็นเนนี่วางยาวโชว์พักอก โอ้แล้วอันตรายครับจังหวะนี้ ยิงยิงติดเซฟโอ้โห เกือบไปครับต้องชมเลยครับจังหวะนี้ยานสิทธิ์ ดูอีกครั้งครับ กระชากเข้ามายิงนะครับยศกรโอ้ไปติดปลายมือของยานสิทธิ์ โอ้แล้วเจ็บครับยานสิทธิ์จังหวะเซฟ เปิดเข้ามายานสิทธิ์รับไว้ได้สบาย เอาละครับแบบนี้น่าจะจบครับ น่าจะไม่มีปัญหาครับ เตะยาวมาครับยานสิทธิ์ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับทำได้ครับ Bangkok FC พลิกสถานการณ์จากตามหลังสองครั้งครับกลับมาแซงเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสามผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับของการแข่งขันรีโวลีกครับ
ประตูต่อสามครับ